โรงเรียนแม่ใจวิทยาคมได้ดำเนินโครงการฝึกอบรมวิชาชีพเพื่อเพิ่มทักษะความคิดสร้างสรรค์และทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของผู้เรียนซึ่งเป็นไปตามหลักสูตรของสถานศึกษาที่กำหนดไว้และยังสอดคล้องกับกลยุทธ์ของโรงเรียนที่ต้องการส่งเสริมให้มีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนมีความคิดสร้างสรรค์และมุ่งสู่การสร้างนวัตกรรม กิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นให้นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นได้เลือกเรียนตามความสนใจในการประกอบอาชีพ เรามาฟังวัตถุประสงค์ของโครงการนี้จากผู้อำนวยการโรงเรียนกันครับ
นะพอจัดการศึกษาเนี่ยก็อยากจะให้นักเรียนได้มีทักษะอาชีพ นะและก็ทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จึงได้จัดโครงการอบรม ความคิดสร้างสรรค์ และก็ ทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้กับผู้เรียน โดยได้รับความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา นะให้การสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณ นะครับโดยมีวัตถุประสงค์นะครับ สิ่งแรกก็อยากจะให้นักเรียนเนี่ย ได้มีโอกาสเลือก นะอาชีพที่ตนเองรักตนเองชอบตนเองถนัด เมื่อตนเอง ชอบและถนัดแล้วเนี่ยมีโอกาสในประเด็นที่สองก็คือเพื่อจะได้มีโอกาสฝึกทักษะ นะที่นักเรียนได้เลือกนะครับ เมื่อได้ฝึกทักษะถ้ามีความรู้มีความสามารถแล้วก็นำความรู้ความสามารถเนี่ยไปฝึกให้ประสบการณ์นะครับแล้วก็ไปศึกษาต่อใน ในศาสตร์ที่ตนเองชอบแล้วก็เผื่อว่าจะมีโอกาสประกอบอาชีพในอนาคตต่อไป นะครับก็ขอขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาที่ให้การสนับสนุน นะงบประมาณขอบคุณวิทยากรท้องถิ่นนะครับที่ให้ความรู้แล้วก็มาเป็นวิทยากรให้กับนักเรียนขอบคุณคณะครูที่ปรึกษาทุกท่านแล้วก็ทุกๆท่านที่ให้ความร่วมมือในการดำเนินการครั้งนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการนี้จะเป็นการจุดเริ่มต้นแล้วก็ทำให้นักเรียนนั้นเรียนอย่างมีความสุขแล้วก็ได้มีงานทำในอนาคตครับ
โครงการฝึกอบรมวิชาชีพในครั้งนี้ได้รับงบประมาณสนับสนุนโดยการจัดทำโครงการของโรงเรียนเสนอต่อองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา เรามาฟังแนวนโยบายและเหตุผลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาในการสนับสนุนโครงการในครั้งนี้กันครับ
นโยบายหลักนะครับขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาก็คือหนึ่งนโยบายจัดการศึกษา เป็นไปตามพรบกระจายอำนาจมาตรา สิบเจ็ดวงเล็บหก นะครับเขียนไว้ว่าอบจจะต้องจัดการศึกษานะครับ จะเห็น ทุกๆปีเลยนะครับไม่ว่างบประมาณตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม เฉพาะปี หกสาม เนี่ยทางอบจสนับสนุนงบประมาณทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทเศษ ลงไปในพื้นที่ทุกอำเภอนะครับของที่มีการศึกษาที่ขอมา และ ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทเศษนั้นก็ สนับสนุนอุดหนุนไปให้ทางแม่ใจวิทยาคม นะครับ สองล้านสองแสนนะครับ เกี่ยวกับการจัดการศึกษานะครับซึ่งเป็นไปตามนโยบายของ ท่านนายกอบจแถลงต่อสภาครั้งเมื่อก่อนที่ ท่านได้รับเข้าสู่ตำแหน่ง ซึ่งเป็นไปตามระเบียบนะครับว่าการที่ท่านนายก ได้รับการเลือกตั้งมาปุ๊บเนี่ย นะครับจะต้องแถลงนโยบาย ว่าจะดำเนินการอย่างไรเพราะฉะนั้นนโยบายจากการศึกษาก็เป็นหนึ่งในหลายๆนโยบายที่แถลงต่อสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา นะครับ อีกหลักหนึ่งนะครับทางทางอบจนะครับไม่ได้เน้น เฉพาะคอมพิวเตอร์ ไม่ได้เน้น สื่อการเรียนการสอน เน้นทุกเรื่องครับที่ทางโรงเรียนที่ขอมานะครับซึ่งจะต้องเป็นไปตามอำนาจและหน้าที่นะครับที่ผ่านมาท่านจะเห็นนะครับว่า ค่า เงินที่เราอุดหนุนไปเนี่ย มีทั้งสร้างโดมโรงเรียนก็มี นะครับ สร้างห้อง smart room ก็มี นะครับ จัดซื้อคอมพิวเตอร์ก็มี นะครับ แล้วก็ศูนย์เด็กเล็กก็มีนะครับมันมีหมดทุกอย่าง ขอให้อยู่ในอำนาจและหน้าที่ของอบจพะเยานะครับ โรงเรียนแม่ใจก็เป็นอีกหนึ่งโรงอีกหนึ่งโรงเรียนนะครับที่อบจอุดหนุนไป ทีนี้เงินอุดหนุนไปตรงนี้นะครับท่านก็ต้องต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จในปีนั้นๆจากนั้นท่านก็รายงานผลการดำเนินงานส่งให้อบจภายในสามสิบวัน นับจากที่ท่านดำเนินการแล้วเสร็จ นะครับแล้วก็นโยบายทุกๆปี นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาก็จะ สนับสนุนแบบนี้ทุกปีไป
โครงการฝึกอบรมวิชาชีพในครั้งนี้มีกิจกรรมหรือหลักสูตรรวมทั้งสิ้น สิบสาม หลักสูตรดังนี้ หลักสูตรการทำเบเกอรี่ อาหารจานเดียว ขนมไทย เครื่องดื่ม อาหารว่าง หลักสูตรการขายของออนไลน์ การปลูกผักไฮโดรโปนิก การจัดดอกไม้สด มาลัยดอกไม้สด การตัดเย็บผ้า การแปรรูปการเกษตร ช่างซ่อม และหลักสูตรมัคคุเทศก์ภาษาจีนและภาษาญี่ปุ่น กิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความสนใจจากนักเรียนเป็นอย่างมาก เพราะได้รับทั้งความรู้ทักษะกระบวนการต่างๆ ตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตจนไปถึงขั้นตอนการขายและส่งสินค้า เราลองมาฟังนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้กันครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปรินดานาศรีดา อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสาม หลักสูตรที่หนูเลือกเรียนคืออาหารจานเดียว อาหารที่หนูได้ทำคือ ผัดซีอิ๊ว ข้าวผัดกุ้ง ผัดกะเพรา และผัดพริกแกงค่ะ หนูรู้สึกสนุกและมีความสุขที่ได้ทำอาหารกับเพื่อนๆ และหนูจะนำความรู้นี้ไปพัฒนาและต่อยอดอาชีพในอนาคตค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสรวิทย์มงคลนันท์นะครับ เรียนหลักสูตรการขายของออนไลน์นะครับ กิจกรรมที่ได้ทำมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือได้เรียนหลักสูตรข้อดีของการขายของออนไลน์นะครับสองนะครับก็คือได้ถ่ายภาพหรือวิดีโอนะครับสามนะครับก็คือได้ตกแต่งภาพหรือวิดีโอเพื่อดึงดูดความสนใจของผู้ที่จะมาซื้อนะครับ สี่นะครับก็คือคอนเทนต์นะครับหรือข้อความเพื่อดึงดูดผู้ที่มาอ่าน หรือต้องการที่จะซื้อนะครับห้านะครับบริการหลังการขายนะครับหกนะครับคือแพ็คของหรือสินค้านะครับแพ็คอย่างดีเพื่อส่งต่อให้ผู้ที่จะมารับนะครับเจ็ดนะครับก็คือจรรยาบรรณของพ่อค้าแม่ค้านะครับก็คือมีความมีมารยาทนิดนึงนะครับต่อการพูดต่อผู้ที่จะมาซื้อนะครับความรู้สึกที่ผมมีนะครับก็คือมีความสุขนะครับมีความสนุกมากที่ได้มาได้เรียนรู้หลักสูตรนี้นะครับความรู้ที่ได้นะครับก็คือความริเริ่มและความสร้างสรรค์ใหม่ๆแล้วก็มีความคิดแบบใหม่ๆออกมานะครับ
こんにちは。はじめまして、จตุรนです。
はじめまして ชนธิดาです。
はじめまして สิริการです。
เรียนหลักสูตรมัคคุเทศก์ภาษาญี่ปุ่น กิจกรรมที่ได้ทำมีการแนะนำตัวเองเป็นภาษาญี่ปุ่นเบื้องต้น เส้นทางการเป็นมัคคุเทศก์
ความรู้สึกที่มีต่อการเรียน คุณครูสอนสนุก เรียนรู้เรื่อง ได้รู้คำศัพท์ในภาษาญี่ปุ่นมากมาย อย่างเช่นการแนะนำตัวเอง
สิ่งที่ได้จากการเรียนรู้ หนึ่ง มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี สอง บุคลิกภาพดี สาม มีศิลปะในการพูด
พวกเราขอกล่าวขอบคุณอบจ.พะเยาที่สนับสนุนโครงการแบบนี้และอยากให้มีอีกต่อๆไป พวกเราขอขอบคุณครับ
ありがとう。
ありがとうございます。
ครับ นี่ก็คือเสียงตอบรับจากโครงการดีๆในครั้งนี้ จะเห็นได้ว่านักเรียนมีความสุข สนุกสนาน และได้ฝึกทักษะวิชาชีพที่ตนเองสนใจ โรงเรียนแม่ใจวิทยาคมหวังว่าโครงการนี้จะช่วยให้นักเรียนรู้จักตัวเองมากขึ้น รวมทั้งมีทักษะที่สำคัญในศตวรรษที่ สิบเอ็ด กันทุกคนครับ